ฝืนมันอย่าไปตามมัน เพราะเราจะตามอย่างเงี้ยทั้งชาติ พระเจ้าทรงเปรียบเทียบว่า ตาเหมือนงู หูเหมือนจระเข้จมูกเหมือนนกใช่ไหม ลิ้นเหมือนสุนัขป่า กายเหมือนสุนัขบ้าน ใจเหมือนกับลิง เนี่ย ทรงเปรียบเทียบไว้อย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นไอ้สัตว์ทั้ง6ตัวนี่แหละมันก็ลากเราไปลากเรามานะตาทั้งเปรียบว่าตาเหมือนกับ งูเพราะว่าตาชอบ สอดใส่ มองหาสิ่งที่เป็นกุศลมั่งอกุศลมั่งนะมองหาอารมณ์ที่น่าชอบใจ นะ หูก็เหมือนกัน นะ หูมันก็จระเข้อยากฟังสิ่งที่มันเพราะๆนะ สิ่งที่มันถูกใจตัวเองมันจระเข้ ที่มันชอบอยู่ในน้ำเย็นๆนะ เป็นสัตว์เลือดเย็นนะ จมูกมันนกมันนกต้องอาศัยอากาศในการที่จะบินไป จมูกจะรับอารมณ์ต่างๆได้ก็ด้วยอาศัยอากาศนะอาศัยลมที่จะพัดเอากลิ่นต่างๆเข้ามากระทบ นะ ลิ้นก็เปรียบเหมือนกับสุนัขป่าที่คุ้ยเขี่ยหาอาหาร กินไปสารพัดแม้ทั้งซากสัตว์ที่มันเน่าเหม็น นะ กายเหมือนกับสุนัขบ้าน นะที่ชอบไป ขุดคุ้ยหาที่นอนอุ่นๆที่นอน เย็นๆเนี่ยวันนี้ช่วงนี้อากาศร้อนมากวันนี้40องศาจะเห็นว่าหมาไปคุ้ยกองทรายเป็นโพรงแล้วก็มุดเข้าอยู่ใต้กองทรายเพราะมันเย็น นะ ใจมันกับลิงที่ซัดสายไปมาคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้อยู่สารพัดทั้งวัน นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ ที่จะเข้าไปรู้เท่าทันก็จะถูกอายตนะทั้ง6ทางเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ลากไปลากมานะ ลากไปทางตามั่งลากไปทางหูมั่งลากไปทางจมูกมั่ง ลากไปทางลิ้นทางกายทางใจบ้างเงี้ย นะลากอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืน นะเพราะหลายคนที่ทำชั่ว ทางตานะ ทำผิดทางหู อะไรเงี้ย นะ วิ่งหาของกิน นะ สารพัดที่มันจะ วิ่งตามอายตนะทั้ง6ทางนี้ อยู่ตลอดทุกวันทั้งวัน ใจคิดเรื่องอะไรก็ วิ่งไปตามมันนะขาก็วิ่งไปตามใจ ของตัวเองอย่างเงี้ย นะ ถ้าเราไม่ฝึกใจตัวเองมั่งมันก็จะหลงอารมณ์อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ ในการฝึกจิตตัวเองฝึกใจตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านให้ความสำคัญ นะไอ้ฝึกทางกายนะมันฝึกได้นะ ฝึกให้แบกคนนี่ละ 2-3 คนก็ทำได้อย่างนักกายกรรมทั้งหลาย ดัดตัวให้อ่อนก็ได้นะ แต่นี่ฝึกจิตเนี่ยจะฝึกแบบ ทางโลกเขาก็ฝึกเพื่อให้มีพลังจิตขึ้นมาให้มันงอช้อนได้ นะให้เหล็กเพ่งมองเหล็กให้เหล็กมันกลิ้งไปกลิ้งมาได้อะไรเงี้ย นะ หรือแม้กระทั่ง นะที่สาย พุทธเราก็ฝึกจิตให้มันพิเศษขึ้นมาให้มันมีสมาธิขึ้นมา ให้มันรู้นั่นเห็นนี่ให้มันสงบให้มันสบายขึ้นมา อันนี้เป็นวิธีการฝึกจิตอย่างหนึ่ง นะหรือเหมือนยุคหนึ่งยุคสงครามเย็นที่รัสเซียกับ อเมริกา นะแข่งกันฝึกจิต นะ แข่งกันฝึกจิตที่จะใช้จิตไปบังคับสิ่งโน้นสิ่งนี้ได้นะบังคับได้แม้กระทั่ง นะ จะไปรู้ว่านะสายลับ ของฝั่งตรงข้ามที่ ถูกจับได้เนี่ยไปอยู่ตรงไหนหรือนักบินที่เครื่องบินถูกยิงตกเนี่ยตอนนี้ ไปหลบอยู่ตรงไหนเนี่ยบางทีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มันค้นไม่เจอแต่อาศัยพลังจิตในการค้นหา นะอันนี้ก็ฝึกจิตเพื่อที่จะทำร้ายกัน ฝึกจิตเพื่อที่จะให้ก่อทุกข์ แต่ในสายพุทธเราจริงๆไม่ได้ฝึกเพื่ออย่างนั้น นะแต่ว่าฝึกจิตเพื่อให้ จิตมันรู้เท่าทันตัวเองจนกระทั่งมันถอดถอนตัวเองออกมาจากอารมณ์ ทั้งหลายที่จะทำให้จิตเข้าไปหลงไปติดอยู่ นะ มันถ้าเรา เข้าไปรู้เนื้อรู้ตัวอยู่บ่อยๆรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆบ่อยๆก็จะเห็นได้เองว่า นะจิตมันถอนออกมา มันไม่วิ่งไปตามความอยาก นะไม่วิ่งไปตามอารมณ์ ไม่วิ่งไปตามความรู้สึก แบบสัญชาตญาณดิบทั้งหลายที่สัตว์ทั้งหลายมันกระทำกันนะ อย่างพวกเราดูนั่งดูตัวเองเนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ยเราวิ่งไปตามสัญชาตญาณดิบของเราไหมลองสังเกตดูนะ อยากวิ่งเล่นก็ไปวิ่งเล่น อยากกินก็ไปหาของกิน อยากทิ้งก็โยนทิ้งเรื่อยเปื่อยนี่เขาเรียกว่า มันไม่ได้ทำตามอำนาจของจิตที่มันถูกฝึกมาดีนะ มันไปทำตามอำนาจของความอยากของตัวเองความมักง่ายของตัวเองความคุ้นชินของตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นกลับไปดูตัวเองอย่างนี้บ่อยๆนะ ยุ่งกับตัวเองอย่าไปยุ่งกับคนอื่น นะถ้ายุ่งกับตัวเองได้นะมันไม่ยุ่ง แต่ยุ่งกับคนอื่นมันก็ยุ่งอย่างนั้นน่ะ เหมือนตอนนี้เอา อีกองค์หนึ่งหลับอีกองค์หนึ่งดึงก้นอยู่อย่างนั้นนะ ถามว่าดึงแล้วประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะอย่างที่เขามีนิทานเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าไว้นะ มีคนไปนอนอยู่ศาลา ข้างทาง นะ ข้างศาลานั้นนะมีเปรตตนหนึ่งสิงสถิตอยู่ นะ เห็นคนนอนขาไม่เท่ากัน นะเพราะคนแต่ละคนสูงไม่เท่ากันใช่ไหม มันเวลานอนถ้าหัวมันเท่ากันขาก็ไม่เท่ากันถ้าขามันเท่ากันหัวมันก็ไม่เท่ากัน นะไอ้เปรตก็พยายามไปจัดคน นี่ส่องดูทางเท้าไอ้เท้าไม่เท่ากันทำไงก็ไปดึงขาให้มันเท่ากัน นะเราไปส่องดูทางหัว เอาหัวไม่เท่ากันอีกแล้วดึงหัวให้มันเท่ากันพอดึงหัวขึ้นมาเท้ามันก็ขยับตามมาด้วยไปส่องดูทางเท้าเอาเท้าไม่เท่ากันอีกแล้วดึงอยู่ทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนเปรต นี่ก็เรียกเปรตจัดคน นะถามว่าเท่ากันไหม จัดยังไงมันก็ไม่เท่ากันอย่างนั้นนะ อย่างวันนี้หลวงพ่อไปเดินดู สั่งงานไว้ตั้งแต่ก่อนเพลแล้ว เดี๋ยวไปเชิญเก็บขยะหน่อยนะ ตอนเย็นไปเดินดูเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ ถามเณรว่าเอ๊ะไม่เห็นเก็บขยะกันเณรบอกว่าเก็บไปเที่ยวของแล้ว นะก็เลยรู้ว่าคนมันไม่เท่ากันสะอาดของเขาสะอาดของเรามันไม่เท่ากัน สะอาดของเด็กน้อยมันสะอาดได้แค่นั้น นะถ้าเราอยากให้สะอาดทำไงก็ใช้ตัวเอง อย่าไปอารมณ์เสียกับเด็ก ถ้าอารมณ์เสียกับเณรน้อยมันก็เหมือนกับเปรตจัดคนดึงอยู่ทั้งวันดุกันอยู่ทั้งวันด่าอยู่ทั้งวัน ไม่มีประโยชน์อะไรเหนื่อยเปล่าๆก็ลงมือทำแค่นั้นเองจบ อยากให้เอี่ยมแค่ไหนก็เก็บมันเข้าไปใช่ไหมล่ะ เอี่ยมของหลวงพ่อเอี่ยมของเณรน้อยมันไม่เหมือนกันเป็นอย่างนั้น นะเพราะแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากลับมาสำรวจตรวจสอบดูตัวเองแล้วเนี่ยไม่ยุ่ง นะไม่วิ่งไปตาม อารมณ์ของตัวเองตามตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองเนี่ย นะ อายตนะเนี่ยมันมีประโยชน์ นะมีประโยชน์ก็คือ มันเป็น ที่สำหรับฝึกจิต นะและจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าไม่รู้จักฝึกมันแค่นั้นเอง อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยทางเป็นเรื่องของ กายภาพนะเขาเรียกว่ากายภาวิตัตตาก็คือฝึกกายภาพให้มันเสพคุ้นกับเรื่องที่มันดีงาม นะให้มัน เสพคุ้นกับสิ่งที่มันเป็นกุศล นะ ส่วนใจนั้นมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันก็คือ นะเป็นเรื่องของศีลก็มีเป็นเรื่องของจิตก็มีเป็นเรื่องของปัญญาก็มีอย่างนี้นะ มันฝึกทั้งกายฝึกทั้งใจสองอย่างก็คือการมีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ภายในของเรานี่พัฒนาขึ้นตื่นตัวมากขึ้น นะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นไม่ถือสาได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย นะชีวิตก็เรียบง่ายได้มากขึ้นเป็นอย่างนั้น นะ มันฝึกตัวเอง นะ ตอนนี้เราฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งไม่เป็นไร นะฟังไป หลับมั่งตื่นมั่งฝึกไปอะไรเงี้ยมันดีกว่าไม่ทำอะไรเอาซะเลยอย่างเงี้ยนะไม่ต้องอะไรมากแค่เรามานั่งกันอยู่วัดอยู่ได้ นะ ก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะ ตื่นตีสี่ นอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรเงี้ย นะยังชื่อว่ายังได้เสพคุ้นนะพากายพาใจให้เสพคุ้นกับสิ่งที่มันไม่ต้องยุ่งกับวัตถุข้างนอกมากนักนั่นเอง นะ จะสวดมนต์กัน